โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผม pondcz นะครับผมเรามาอยู่กันในช่วงการสอนแต่งรูปนะครับผมเป็น อี พี ที่สองของผมแล้วนะวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรูปโทนย้อนแสงเรามาดู Final Image ของรูปนี้กันก่อนครับผมว่าเป็นประมาณไหนนี่เป็นรูป Final Image นะเราจะแต่งรูปให้มาเป็นประมาณนี้นะครับผมเรามาดูวิธีการแต่งกันเลยนะว่าผมมีวิธีการแต่งยังไงนะครับผมตัวเวอร์ชัน Lightroom ที่ผมใช้นี่เป็นเวอร์ชัน Lightroom สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็กล้องที่ผมใช้ถ่ายรูปใบนี้ก็คือกล้อง หก ดี Mark สอง นะครับบวกกับ Canon แปดสิบห้า แอล เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับผมเปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดสอง เลยนะเพราะว่าเนื่องจากในการถ่ายรูปย้อนแสงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เลนส์ระยะ tele นะครับผมแล้วก็ขอเป็น F ต่ำๆนิดนึงเช่น เอฟ สอง ก็ได้ครับผม เอฟ หนึ่งจุดแปด เอฟ หนึ่งจุดสี่ เอฟ หนึ่งจุดสอง ได้ยิ่งดีเลยนะครับผมเพราะว่ารูปที่ออกมาจะได้มีความเป็นภาพที่แบบย้อนแสงแล้วก็ละลายหลังนี้จะสวยมากเลยนะครับเราจะเห็นโบเก้ของต้นไม้ด้วยนะครับผมเรามาเริ่มแต่งรูปกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยนะผมก่อนอื่นมาปรับโปรไฟล์ของการแต่งรูปก่อนก็เป็น Adobe Standard นะพอปรับเป็น Adobe Standard ปุ๊บเราเลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะเป็น Color Calibration นะครับผมนี่นะครับเราสามารถแต่งใน Lightroom พี ซี ก็ได้นะผมหรือเอา preset แต่งตามผมไปใช้ใน Lightroom Mobile ก็ได้นะครับผมผมไม่ห่วงนะครับผมเต็มที่เลยนะเรามายุ่งกันที่ Red Primary ก่อนนะครับผมตรงนี้ตรง Hue ก็จะเป็นการย้อมสีนะครับผมผมขออนุญาตบวกมาห้าสิบเลยนะครับผม Saturate ผมบวกมาสามสิบห้านะผมเป็นความสดนะครับผม Saturate นะต่อมาเป็น Green Primary นะครับผมผมขอบวกมาหกสิบห้านะครับผมมาส่วน Saturate ลบไปสี่สิบห้านะครับผมแต่งตามผมได้เลยนะครับผมส่วน Blue Primary ผมขอลบไปสองนะการย้อมสีส่วน Saturation ความสดของสีผมขอลบไปสามสิบนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมมายุ่งที่ Color ก่อนนะครับผมใครสะดวกกดแบบนี้ก็แยกเป็นสีแบบนี้ได้นะครับผมแต่ผมถนัดแบบนี้นะเรามาย้อมสีนี้กันก่อนนะครับผมสีส้มนะผมสีส้มผมขออนุญาตบวกมาสิบนะสีส้มจะมีผลต่อสีผิวของนางแบบต่อมานะผมต่อมาเป็นสีกรีนนะผมขออนุญาตลบไปยี่สิบตรงนี้จะมีผลกับสีของหญ้าของฉากหลังที่อยู่ข้างหลังนะครับผมต่อมาผมขอมา blue นะครับผม blue ผมขอลบไปห้านะครับต่อมาสีนี่นะครับผมคล้ายๆสีม่วงปะสีมาเจนต้าปะอ่านอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะบวกมายี่สิบห้านะครับผมประมาณนี้นะครับผมตรงการย้อมสีผมจะยุ่งแค่สี่สีเองต่อมาเรายุ่งที่ saturation นะครับผมคือความสดของแต่ละสีนะครับผมขออนุญาตลบสีแดงนะผมเป็นลบสิบห้านะผมตรงสีแดงนี้จะมีผลต่อสีปากแล้วก็สีผิวของนางแบบนะครับผมสีแดงนี่เราต้องระวังเลยนะเพราะว่าการถ่ายย้อนแสงเนี่ยเวลาเราถ่ายมาแต่งรูปอะน่าจะติดส้มติดแดงนะครับผมผมขออนุญาตลดสีแดงเพื่อไม่อยากให้หน้ามันติดแดงเยอะเกินไปนะครับผมต่อมาเรามายุ่งที่สีส้มนะผมสีส้มผมขออนุญาตลบนะเพราะว่าสีส้มนี้ถ้าสมมติเราลบค่าสีส้มอะสีผิวเราจะมีความเนียนใสมากยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็อาจจะซีดลงนิดนึงนะครับผมสมมติแบบสีผิวเราเข้มเงี้ยถ้าเราลดสี ส้มลงเนี้ยสีผิวเราก็จะดูขาวนะผมขาวสว่างประมาณนี้นะผมแต่ก็อย่าปรับลดเยอะเกินไปนะครับผมดูความเหมาะสมด้วยนะครับผมถ้าปรับลดเยอะเกินไปนี่ผิวซีดแน่นอนนะครับผมต่อมาเรามายุ่งกันที่สีเหลืองนะครับผมสีเหลืองนี่จะมีผลต่อสีผิวของหญ้าและก็สีผิวของคนด้วยนะผมนิดนึงนะครับผม ไม่เยอะมากนะที่สีผิวของคนนะครับผมสำหรับสีเหลืองลบสิบแล้วกันมาต่อมาเรามาที่สี green นี่มีสีมีผลต่อสีผิวหญ้านะผมลบไปยี่สิบเลยนะครับผมพอแล้วครับผมสำหรับการความสดของสีนะต่อมาผมจะมายุ่งกันที่หัวข้อ Luminance นะครับผมคลิกตามผมได้เลยนะ Luminance นะผมคือความสว่างความมืดของแต่ละสีนะครับผม Luminance ผมขออนุญาตบวกสีส้มนะสีส้มคือสีผิวบวกให้สีผิวมันมีความใสกระจ่างขึ้นอ่าเป็นบวกสิบเลยแล้วกันนะครับผมต่อมาสี green ผมขออนุญาตลบไปยี่สิบนะให้หญ้ามันมืดๆนิดนึงต่อมาสี blue ผมขออนุญาตลบไปห้านะครับผมต่อไปสีนี่ผมขอบวกมายี่สิบห้านะครับผม พอแล้วนะครับผมสำหรับ Color ต่อมาเรามาดูกันที่ นี่นะครับผม tone curve tone curve นะใครถนัดแบบจุดก็จุดแล้วดึงได้เลยแต่ผมถนัดแบบเปิดเลขเอาเองครับผมนี่ตรง light นี่จะเพิ่มความสดความใสของภาพนะครับผมผมขออนุญาตบวกไปห้าเลยนะอ่าตรงนี้คือ light กับ highlight เนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลย dark อาจจะเปิดก็ได้แต่นี่ผมขอไม่เปิดนะครับผมต่อมาผมจะมายุ่งกันที่ split tone นะครับผม split tone ผมขออนุญาตบวกตรง shadow นะครับผมมาที่สองร้อยเลยนะครับผมอ่าสองร้อยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะส่วน saturate ผมขออนุญาตบวกมายี่สิบพอนะส่วน balance ผมบวกมาเจ็ดสิบห้านะครับผมอ่าอืม นี่ประมาณนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะต่อมาผมมายุ่งกันที่ lens correction นะครับผม อ่าเราลบขอบม่วงไปก่อน ต่อไปเรามาเปิด enable profile แก้ไขความคลาดเคลื่อนของเลนส์นะครับผมนี่มันก็จะบอกโปรไฟล์เราแล้วเราใช้ Canon นะแปดสิบห้านะ ส่วนนี้ก็เป็น Distort นะครับนี่การเคลื่อนไหวนี่ผมจะไม่ยุ่งนะเรามายุ่งกันที่ Vignette นะครับผม Vignette คือความคือขอบภาพมืดสว่างนะครับผมผมขออนุญาตห้าสิบพอผมไม่อยากให้ขอบมันสว่างเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจุดเด่นของเราพระอาทิตย์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะโดนกลืนเข้าไปนะครับผมมาต่อมาเรามายุ่งกันที่ grain นะครับผม grain ก็คือการเพิ่มอารมณ์ให้กับภาพนะครับผมให้มันดูมีอารมณ์มากยิ่งขึ้นอย่างภาพเนี้ยนางแบบนี้มีความแบบโอ้โหร่าเริงสดใสมากนะครับผมผมถ่ายนี่คือแบบโอ้ถ่ายแทบไม่ทันเลยอะ โพสท่าไวและดีมากๆนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเปิด grain ให้นิดนึงนะครับผมมายี่สิบห้านะครับผมให้มันดูแบบภาพมันดึงอารมณ์ขึ้นไปอีกอ่ะอ่ายี่สิบนะครับผมไซส์ยี่สิบพอนะครับผมส่วนนี้ ผมบวกไปเก้าสิบนะครับผมยี่สิบห้า ยี่สิบ เก้าสิบนะครับผมทำตามผมได้เลยนะต่อมาเราเลื่อนกันมาที่ค่า basic นะครับผมเลื่อนมาข้างบนสุดเลยมาค่า basic ก่อนนะครับผม ผมขออนุญาตเพิ่ม contrast ก่อน contrast ก็คือความเปรียบต่างนะครับผมของภาพนะยิ่งเพิ่มก็ยิ่งเข้มแต่ผมขออนุญาตเพิ่มความเข้มแล้วกันอ่าเป็นสิบนะครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่ไฮไลท์นะ ขออนุญาตลบไป สิบห้า นะ ส่วน Shadow ผมขอเปิดเงามาหน่อย เปิดเงามา สิบห้า นะครับผม ไว้ผมขออนุญาตลบไป สิบห้า นะ ก็คือความที่มันเป็นสีขาวของภาพเนี่ย ผมขออนุญาตลบไป สิบห้า นะครับผม ส่วน Black อ่า Black คือความแบบจุดที่มันมืดนะครับผม ผมขออนุญาตบวกมา สิบ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกเกินนะผม พิมพ์ผิด สิบห้า นะผม สูตร สิบห้า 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 นะครับผม อ่า ทำตามผมได้เลยนะ ง่ายๆนะครับผม ต่อมา texture ก็คือผิวนะครับผม ปรับความเนียนเป็นลบสิบห้าแล้วกัน อ่า ให้ผิวนางแบบเนียนนิดนึง ส่วน clarity คือความฟุ้งของภาพนะครับผม ผมชอบภาพฟุ้งๆนะผมเป็น character ของผมนะ ผมขอไปลบสิบห้าแล้วกันนะครับผม ต่อมาเป็น dehaze ก็คือความปรับความฟุ้งความเข้ม การลบความฟุ้งนะครับผม ผมขออนุญาตขัดแย้งกันนิดนึง มาบวกห้าแล้วกัน ลดความฟุ้งลงนิดนึงนะครับผม Vibrance ก็คือความสดของภาพ ผมขออนุญาตบวกมาหนึ่งนะ Saturation ก็คือความสดของสีนะ องค์รวมนะครับผม ขออนุญาตบวกมาหนึ่งนะครับผม อ่า ใกล้ได้ละ ใกล้ได้ละ ใจเย็นนะครับผม ต่อมาเรามายุ่งกันที่แสงนะ exposure นะครับผม บวกมานิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับผม แม่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ตรงนี้สามารถปรับตามใจชอบได้เลยนะ ชอบภาพตรงอุณหภูมิสีตรง temp นะครับผม ปรับตามใจชอบได้เลยนะ ชอบภาพที่มันแบบ เออ ภาพย้อนแสงนี่ก็ควรมีแบบให้มันแบบ อ่า ติดส้มๆนิดนึงนะครับผม โอ้โห เป็นไงครับ ให้มันติดส้มๆนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ เป็น ห้าพันสามร้อย แล้วกัน บวกมานิดนึง บวกแสงขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะ มาขั้นตอนสุดท้ายเรามายุ่งกันที่ sharpen นะ ผมขอบวกภาพนี้มา สี่สิบห้า นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องบวกมากนะครับผม ผมไม่ค่อยชอบภาพคมนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของผมนะ ตรง noise reduction ก็คือการทำให้ภาพเนียนขึ้นนะผม การลบ noise นะ ขอขัดแย้งกับ grain นิดนึงนะผม ขอบวกมา สิบ พอไม่ต้องเยอะ เดี๋ยว grain มันจะหายนะครับผม ที่เราปรับไปที่มันเป็นจุดๆๆๆเม็ดๆอะ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม สำหรับรูปนี้ มา เรามา copy ดีกว่า เรามา copy วางรูปอื่นดีกว่า เราเอา เอาอะไรบ้างอะ ผมก็ก๊อปเนี่ยติ๊กถูกตามที่อยากได้นะครับผม ก๊อปมาวางรูปไหนดี รูปนี้แล้วกัน ขอเป็นรูปเต็มตัวบ้าง โป๊ะ อ่า ก๊อปรูปเต็มตัวมาเสร็จปุ๊บ นี่ประมาณนี้นะ ภาพค่อนข้างที่จะติดฟ้าไปนะครับผม มาปรับตรง temp นะครับผม ให้มันติดส้มนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ให้มันติดส้มขึ้นมานะครับผม ให้มันติดส้มขึ้นมานี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่า มา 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 copy develop setting press setting ปั๊บ อ่า มาวางรูปนี้กันต่อนะครับผม นี่นะครับ ปรับให้มันติดส้มนิดนึงนะผม นี่ นี่นะครับ ใช้ได้ เราหลายรูปมากเลยนะครับผมนี่นะครับ ปึ๊บ ปั๊บอ่า develop setting paste setting เสร็จมาปรับกันต่อนะครับผม นี่ครับปรับให้มันติดส้มนิดนึงนะครับผมแล้วก็เร่งแสงขึ้นมานะผมแค่นี้เองนะครับค่าอื่นเราไม่ต้องยุ่งเลยนะค่าอื่นเราไม่ยุ่งนะครับผมเรายุ่งแค่ temp กับ exposure นะครับผมในการที่เราจะเอาโทนเนี่ยไปวางรูปอื่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการแต่งรูปโทนย้อนแสงของผมนะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็จะผลิตคลิปดีๆแบบนี้มาสอนเพื่อนๆเอาโทนมาแจกเพื่อนๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ